ผัดฟักทองมาแล้ว ขอบใจทำกันอย่างนี้ <laughs> นี่นะจ๊ะ ผัดฟักทองดอกไม้นะจ๊ะ ฟักทองดอกไม้จ้ะ ฟักทองเนี่ยได้มาเมื่อวานนี้ นี่ กระเทียมหอม พริกไทยกะปิโขลก ฟักทองเราได้มาจากงานทอดกฐินเมื่อวานเนี้ย บริวารกฐินนะได้มา นี่เจียวเครื่องที่เราโขลกไว้ให้เหลืองหอม
ฮะ
ยายบอกหอมดี
หอม ก็ใส่หอมด้วยมันก็หอมมันก็
ดูฝีมือยายดอกไม้นะจ๊ะทุกคน ใส่หมูลงไป หมูนี่เราต้มแล้วนะ ปูนก็นั่งอยู่ข้างๆชะเง้ออยากจะกิน <laughs> อันนี้น้ำล้างครกใส่ไปด้วยเสียดายไม่ได้แล้วน้ำล้างครกเนี่ยสำคัญเลย เห็นไหมผัดอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมสีสันจะเป็นอย่างนี้แล้ว เติมน้ำไปหน่อย ใส่ฟักทองลงไป นี่จ้ะ นี่ใครจะกินก็มาผัดฟักทองฝีมือเจ๊ดอกไม้นะจ๊ะ
ไปเลย
<laughs> ใส่ไข่มาได้แล้ว
เออใส่ไปแล้ว
ต้องถาม ใส่ไข่ไปด้วย นี่ทุกคน นี่จ้ะ น่ากินไหมเอ่ยผัดฟักทองใส่ไข่ใส่ใบโหระพาแล้วจ้ะ เดี๋ยวดอกไม้เช้ามาใช้ให้ทำกับข้าวซะมั่งทุกคน ไม่งั้นก็นั่งร้องเพลงเนี่ยให้ทำกับข้าวซะมั่ง <laughs> เสร็จแล้วผัดฟักทองฉัน ผัดฟักทองยีดอกไม้ไม่ใช่ของฉัน เห็นไหม พอหน้าตาจะเป็นงี้เนาะ ก็จะผัดแห้งๆใส่หมูใส่ไข่เป็นอย่างนี้เองหน้าตาผัดฟักทองยีดอกไม้จ้า